เอาดี
พี่คะ พี่สาว
นึกว่าโจร
ไม่ใช่โจร ถ้าหนูเป็นโจรหนูเอารถมาแล้วมารถหนูอยู่นู่นหนูก็เอาขึ้นไม่ได้
ขึ้นรถเลยนะเนี่ย
หนูจะถามเฉยๆมากันเลย
ไม่ใช่โจรจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่โจรเดี๋ยวเมื่อกี้หนูก็ไปหาเพื่อนหนูเขาอ้างน่ะตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
หนูเป็นโจรหนูแทงไปเร็ว
โธ่ ตกใจหมดเลยนี่
ทำไมมาตกปลาคนเร็วตรงนี้
ตอนแรกก็มีเพื่อนตกแหละแต่ว่าเพื่อนทิ้งไปแล้ว
เขาตกกันเสร็จแล้วเหรอ
เพื่อนไปซ้อมน้องอ่ะน้องทรายไปซ้อมน่ะตอนแรกมันตกกับน้องทราย
อ๋อ ใช่ น้องชายพี่ชื่ออะไร
น้องทรายพี่ชื่อไม้ครับ
อ๋อรู้จัก พี่ตกเอาครับไปขายหรือว่าใช้เอง
เราจะขอซื้อใช่ไหม
อืมเรามาถามเฉยๆแต่ถ้าไม่ขายก็ไม่เป็นไรให้มาถามเฉย
แต่ไม่ใช่โจรใช่ไหม
ๆไม่ใช่โจร จริงๆพูดจริง
ตกใจนะเนี่ยขับรถมาตรงเนี้ย
ๆหนูก็ตกใจเหมือนกันตอนพี่ขึ้นรถ รถหนูอยู่นู่นถ้าหนูเป็นโจรน่ะหนูขับมาตรงนี้แล้ว
อันถือว่าให้ความพยายามจะขายให้เม็ดหนึ่งเอาไหม
เป็นหนึ่งหนูก็เอา ไม่แต่พี่ขายไหมปกติหรือว่าไม่ได้ขาย
อ๋อยังไม่ได้ขายเก็บแต่ตู้ไว้เฉย
เก็บไว้เผื่อขายยาวหรือเก็บไว้ขายคนรู้จัก
ๆเก็บไว้แบบเก็บไว้
เฉยๆเผื่อวันหนึ่งเขาไม่คุ้มราคา
เพื่อวันหนึ่งจะได้ใช้ แต่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า
ใช่เหรอพี่ไม่มีแก๊งเหรอ
ไม่มีค่ะ
เราคิดจะเล่นไหม
อ่ะ ยัง เดี๋ยวรอทำมาซีก่อน
ยัง ใช่เหรอนี่แปลว่าพี่ก็มีอาวุธอื่นเยอะแล้วดิใช่ปะ
ก็ไม่เยอะนะ
มีอาวุธอะไรแล้วเปล่า
วิอันนี้เอาไปแลกมาเหรอ
ให้หนูไปแลกมาที่แรกไง
อุ้ย มีไม่พออะดิ
มีเท่าไหร่
มีอยู่แค่1,000เดียวเอง
อันนี้มันก็อีก500เดี๋ยวนี้เขาขายเรทเท่าไหร่นะ400ปะ450อ่ะ
อยากเห็นมีอยู่ขาย500 600เต็มเลย
ที่รับดี น่ารักนะ
ตังค์ไม่พออะดิ
นี่ไงแบ่งแคปมาขายอ่ะเดี๋ยวก็มี
<laughs>
แบ่งนิดนึงก็ได้
อันนี้ล่อซื้อให้ขาย
<laughs> เรียกว่ามาป้ายยาให้ใจอ่อนมาขายครับให้หนู อยากได้อีโมด
เราอยู่แก๊งอะไรนี่
หนูอยู่แดมคิด
อันนี้คือ เอามาหาซื้อแคปไปขายยาเหรอ
ใช่แล้ว เพราะว่าตกเองแล้วมันท้ออ่ะ
ไม่มีดวงใช่ไหม
มันชีวิตมันท้ออ่ะพี่ไม่ อยากมีชีวิตต่อไปแล้วอ่ะเวลามาตกอ่ะ ตกเต็มคันได้ไม่ถึง5 เมตรอ่ะ
โอ้ยก็เคยตกเหมือนกันตกไม่ได้เลยอ่ะ ทั้งคันอ่ะมีแต่ปลา
เมื่อก่อนมันได้เยอะเนาะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ
จริง
คนก็ไม่ค่อยขายกันแต่ประเด็น จะเหมาทีนึงก็ไม่ทันใครเขา ที่ชื่ออะไร
แต่ว่าพอมาตกตรงนี้ได้เหมือนจะได้แคปนี้นะ
ใช่ไหมตรงนี้ใช่ปะ
ได้กว่าเยอะกว่าตรงนู้นอ่ะ
เมื่อก่อนหนูก็มาตกฝั่งนี้เหมือนกัน ข้างๆสะพานเนี่ย ก็ได้ครับดีอยู่
แล้วชื่ออะไร
หนูชื่อนิชา
นิชาเหรอ
นี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อหลินหลิน
หลินหลิน
ใช่
หลินหรือหลิง
หลินหลิน
หลินหลิน
ใช่
ที่อยู่มานานยัง
ก็นานแล้ว
สรุปพี่มีอาวุธอะไรบ้าง
มีแค่มีดกับไม้
นี่กับไม้ก็เยอะแล้วนะนี่ อาเชสีอะไรแล้วสีฟ้ายัง
ยังหนึ่งตียังตีฟ้ายังไม่ติดเลย
ตีไปกี่รอบอะ
สามมั้งสามหรือสี่ไม่รู้ กะว่าจะทำเรื่อยๆอะ
พี่ ถ้าพี่ตีแดงพี่อะอย่าลืมใช้กันแตกนะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลดขั้นเหมือนหนู
กลัวว่าจะเป็น5%นั้น
<laughs> ของหนูตีแล้วก็โดนลดขั้นแล้วก็ต้องตีกลับขึ้นมาใหม่เป็นสีฟ้า
แสดงว่าเรามีอาวุธเยอะแล้วใช่ไหมนี่
ไม่ค่อยเยอะมีมีดไหนเหมือนพี่
แล้วเราตีอะไรลดขั้น
ที่มาเชรถคัน
แล้วตอนนี้เป็นมาชีอะไร
มาเชฟ้า
ยังไม่ตีขึ้นแดงหรอ
นอกจากฟ้า จะตีขึ้นแดงใช่ปะก็โดนลดขั้นมาเป็นสีเทา คิดว่าไง
เศร้าเลย
<laughs>
พี่ว่าน่าจะ ตอนตีขึ้นฟ้าเสร็จปุ๊บแล้วจะเอาแดงอ่ะไอใช้เอเล็กคิวอ่ะแทน
แค่เน็ตมันคุ้มกว่าปะมันถูกกว่า อะไรนะแคปหรอ
ใช่เดี๋ยวแบ่งขายให้อันหนึ่ง
ได้พี่ก็ ขายให้อันนึงแล้วเดี๋ยวว่าเราหนูมาหาพี่ใหม่แล้วพี่ก็ขายหนูอีกหนึ่งอันใช่ไหม
งั้นถ้าวันหนึ่งเรามาหาพี่100รอบพี่ต้องให้เรา100รอบเลยไหม
ใช่พี่ให้หนูร้อยรอบ
<laughs> นี่นะตกปลาแค่รอบเดียว
<laughs> มาหาทุกวันวันละหนึ่งรอบ
ไม่งั้นจนแน่เลย
หนึ่งวันวันละหนึ่งรอบ ไม่หนูไม่เชื่อหรอกว่าพี่ตกวันละแค่รอบเดียว อย่ามาหลอกกันให้ยาก
ขอดูอีโมดไอ้นี่หน่อยได้ไหม อันเนี้ยมีอะไรบ้าง
อันนี้หนึ่ง
ไม่เห็นอ่ะ อันนี้เราเกาะอะไรอยู่
<laughs>
อ๋อโอเคไว้ก่อน
มันเป็นไม้กวาดอันก่อนหน้านี้มันจะเป็นเหมือนถังลูกอมอะ ทิโกทีส ไม้กวาด เย้ ไม้กวาดจิบวิสกี้
อันนี้คือ
อันนี้เป็น เด็กแว้น ในแฮร์รี่พอตเตอร์
เด็กแว้นนี่เหรอ
ถูกเด็กแว้นแว้นไม้กวาด อันนี้ก็น่ารักชอบอันนี้อ่ะ
มันไม่โหลดอ่ะมันเห็นเราทำท่าอะไรก็ไม่รู้
ใช่ <laughs> มันจะโหลด แล้วมันจะโหลดไหมอ่ะ มันหนูเป็นผีเกาะอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
เหมือนเกาะลาวอยู่ตรงเนี้ย
เป็นผีเกาะแล้ว ช่วยด้วย
ไหนแล้วเราลองทำใหม่
มันไม่โหลดหรอ ต้องมาเจอกันหลังเที่ยงคืนแล้วแหละทั้งนั้นอ่ะ เนี่ยนั่นดีเหมือนตุ๊กแกอ่ะมันไม่เห็นใช่ไหม
เอ้ยอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้น
อันนี้คือใช่ไหมมันเป็นฟักทองอีกอันอันนี้เป็นฟัก
ใช่ อันนี้ไม่ขึ้น
อันนี้มันเหมือนเรานั่งอยู่ในฟักทองอันนี้ก็น่ารัก
อ้ายขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอยอันเมื่อกี้น่ารักอันนี้เป็นโครงกระดูก
เอิ่ม
แฟนหนูเองพี่ แต่มันไม่ขึ้นถูกป่ะล่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวก็โหลดมั้ง แบบมันจะเป็นรีโมทโครงกระดูกคอหลังอะไรเงี้ย
มีอันนี้ด้วยเหรอ
จริง จริงๆอันนี้อ่ะมันเป็นแบบว่าเป็นเก้าอี้อ่ะแต่ว่าเหมือนมันเป็นมันมีเสียงอ่ะเสียงเป็นเก้าอี้ไฟอ่ะ แล้วเสียงมันดังใช่เหมือนนายกเขาน่าจะยังแก้อยู่เหมือนเขาเอาออกไป
มันมีเสียงด้วยเหรอ
หมดแล้ว แค่นี้ ก็น่ารักดู
แล้วมันมีอะไรให้แลกบ้าง ว้ายเห็นแล้ว
แล้วก็มีแฟชั่นนะ น่าจะเห็นแล้วป้าที่มันเป็นแมวมันมีแมวสองแบบแมวตัวเดียวกับแมวโดนผีหลอก
แล้วเราแลกอะไรมาบ้าง
หนูแลกมาสองอันที่เป็นแมวแล้วก็มีที่มันเป็นเหมือนมีดปักหัวแล้วก็มีมือจกหัวมือผีจกหัวมือในเวนสเดย์อะ ไม่รู้มันชื่ออะไร
ติงปะ
อืมเป็นติงอ่ะแล้วมันก็จับหัวเราอยู่แต่ว่า เหมือนพอมาใส่แล้วมันดูแปลกๆอ่ะเหมือนมือติงมันติดหัวเราเกินอ่ะมันเหมือนมือมันจกเข้าไปในหัวเราอ่ะเหมือนจะดึงสมองออกมา
หรือจริงๆแล้วติงเป็นซอมบี้แล้วก็จะกินสมองเรา
แล้วก็ เออ จริงเห็นด้วยแล้วก็มีกระเป๋า แมวอ่ะกระเป๋าแบบ เหมือนกระเป๋าที่นายกเขาเอามาลงในแฟชั่นเมืองอ่ะที่ร้านค้าพี่น่าจะเคยเห็นใช่ปะมันคล้ายๆอันนั้นอ่ะแต่ว่ามันเป็นหน้าแมว
อ๋อ
ใช่แต่ว่าไม่ได้แลกอันนั้นอ่ะ กี่โลแล้วอ่ะ
อันนี้รีบ
อืม
งั้นเราเอาอันนี้ไปไหม
ไม่เดี๋ยวหนูใช้ตก
พี่เหลือแค่จิตเดียวเอง
ได้ ถ้าเหลือเยอะเดี๋ยวช่วย
อันนี้เราว่างใช่ไหม
ถูกหนูว่างว่างมากว่างสุดๆไม่มีอะไรทำ หนูไปอยู่แลนด์ก็ไม่มีเพื่อนสักคน
เอ้า
เพื่อน ฟาร์มกันฟาร์มอย่างอื่นแล้วหนูเพิ่งเข้ามามันฟาร์มไม่ทัน
แล้วเรา <laughs> เราไม่ฟาร์มเหรอ
ไม่หนูเพิ่งเข้ามาตอน5 ทุ่มนี่ เกือบเกือบ5 ทุ่มอ่ะมันฟาร์มไม่ทันแล้วอ่ะกว่าจะเบิกรถอะไรเดี๋ยวรถบัสอีกก็เลย ไม่เบิกดีกว่า มันเสียหายมากกว่าได้
แม้จะเนิ่นนานเท่าไร